สุภัททะ ศาสนาใดไม่มีมรรคอันมีองค์แปดประการ สมณะผู้สงบก็ไม่มีในศาสนานั้น หากภิกษุหรือใครก็ตาม ปฏิบัติตามมรรคอันเป็นทางประเสริฐ โลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ เธอจงตั้งใจฟังธรรมะจากเราเถิด จิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใสมีรัศมีเหมือนดวงจันทร์ แต่ถูกกิเลสที่จรมาเป็นครั้งคราว จิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ให้อับแสง
พระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์แสดงนั้น เป็นธรรมอันประเสริฐ ข้าพระพุทธองค์หลงผิดมาเป็นเวลาช้านาน ขอทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธองค์บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด
อานนท์ เธอจงรับเป็นธุระจัดการบวชให้สุภัททะด้วยเถิด สุภัททะ เธอจงพิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง รูป และนามทั้งหลายตามความเป็นจริง คือ ความเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สุภัททะ เธอจงดำรงเพศบรรพชิต โดยการถืออาหารบิณฑบาต อาศัยผ้าบังสกุลจีวร อยู่ตามรุกขมูลเสนาสนะ รักษาสังขารด้วยยาน้ำมูตร ให้เป็นไปตามอัตภาพอันควรเถิด
เมื่อพระสุภัททะรับกรรมฐานจากพระพุทธองค์แล้ว ได้หลีกออกไปบำเพ็ญสมณธรรมด้วยความเพียรเพียงผู้เดียว และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเอง นับเป็นพระสาวกองค์สุดท้ายที่ได้สำเร็จพระอรหันต์ทันพระชนชีพของพระพุทธเจ้า
ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราปรินิพพานแล้ว พระธรรมวินัยทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จะเป็นครูสอนแทนตัวเรา อย่าได้คิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว ศาสดาของเราจะไม่มีด้วย เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น